สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับเป็นการพบกันระหว่าง เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับพบกับทีม เสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับซึ่งคู่นี้ก็แข่งขันจริงก็ คืนวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมเวลาตี 2นะฮะซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็ใช้สนามกลางในการเตะนะครับผม เพื่อนรักใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกมันเข้ามาได้ครับ การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 20 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองโดยผมเป้ยนาเวงนะครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม และนี่คือหน้าตานักเตะของทางฝั่งบาเยิร์น มิวนิคนะฮะ แมตช์นี้ครับแมตช์เดียวรู้เรื่องนะครับผมไม่มีเย้าเยือนนะครับแมตช์เดียวจบนะฮะ เสมอต่อเวลาเสมออีกจุดโทษนะฮะ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้เลยนะครับ บาร์ซ่าเจอกับบาเยิร์นนะฮะ และนี่คือ line up ของทางฝั่ง บาร์เซโลนานะครับ ใครรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ด้วยครับลิงก์ด้านล่างนะครับผม วันนี้เตะที่สนามกลางนะฮะ ขอเก็บทำการถ่ายรูปก่อนนะฮะเพื่อเป็นที่ระลึก ในการแข่งขันรอบนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมเป้ยนาเวงก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ และนี่คือ line up ของทางฝั่ง FC บาเยิร์น มิวนิคนะฮะ วันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้านี่เป็นเลวานดอฟสกี้ครับเกมรุกมีท่านเปริซิตนะครับมุลเลอร์แล้วก็นับบี้นะฮะ กลางมีกอริสกาเตียโก้ครับเดวิสอลาบ้าโบเต็งแล้วก็โจชัวคิมมิดแล้วก็นอยเออร์นะฮะ เอาครับเกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างบาร์เซโลนากับบาเยิร์น มิวนิคครับเริ่มต้นขึ้นแล้ว <coughs> ขออภัยผม วันนี้บาร์ซ่ามาในชุดสีน้ำเงินเลือดหมูนะฮะบุกจากขวา บุกจากซ้ายไปขวานะส่วนด้านของบาเยิร์นครับมาชุดเสื้อสีขาวบุกจากขวาไปซ้ายนะ วันนี้เปิดจังหวะแรกครับล้ำหน้าไปก่อนนะเนสันเซเมโดครับวันนี้ เมสซี่ยกให้แต่ว่าเซเมโดล้ำหน้านะ เดวิส ไหลเข้ากลางมากอเลสกาครับยิงต่อมาที่มุลเลอร์ เบสิตขึ้นมาที่เดวิส กอเลสกาครับเข้ากลางมุลเลอร์ฮะ เตียโก้ นับบีขอบอลนะเตียโก้ไม่ให้เตียโก้มาเองโอ้โหจะไปเองไม่ผ่านบุสเกตนะฮะเตียโก้นี่เคยค้าแข้งกับบาร์ซ่ามาก่อนนะฮะ เซมิโดครับเล่นกับเมสซี่ เซมิโด ไหลเข้ากลางมาเดยองครับเปิดมาที่ลีโอเมสซี่บอลลงสวยครับเข้าซ้ายตบเข้ากลางมาโซเลสเบิร์นขึ้นมาที่เมสซี่ เมสซี่ครับยังได้ฮะซ้ายปั่นตรงนี้โอ้โหแฉลบอาราบ้านิดนึงนะฮะ <coughs> ขออภัยครับผม นอยเออร์เตะเปิดยาวขึ้นมาครับเลวานดอฟสกี้ยังเก็บบอลไม่ได้นะฮะ เป็นลูกออกข้างครับลูกทุ่มของบาร์ซ่า เดยองครับ เมสซี่ บุสเกตปลายต่อมาที่เซเมโดให้มาที่แฟรงกี้เดยอง แฟรงกี้ให้มาที่โซเลสโดนจับล้ำหน้าอยู่นะฮะ นี่ครับจังหวะ โอ้โหนิดเดียวนะฮะโซเลส อัลลาบ้าสาดยาวขึ้นมานะครับโอ้โหข้างหน้านี่มีเลวานคนเดียวนะฮะ ตอนนี้ครับเกมภาพรวมนี่เป็นของทางฝั่งบาร์ซ่าทำได้ดีกว่านะฮะ ตอนนี้บาเยิร์นยังตั้งเกมไม่ได้ครับ บุสเกตไหลมาที่แฟรงกี้เดยอง เมสซี่ เมสซี่พลิกได้ครับเมสซี่จะไปเองครับสองคนแล้วเมสซี่โอ้โหคนที่สามแม่ไม่รอดนะโอ้ย เจอลาบ้าคนที่สามดักอยู่นะฮะ แม่ถ้าเป็นสมัยรุ่นๆนี้เมสซี่นี่น่าจะไปได้จังหวะเมื่อสักครู่นี้นะ กอริสกาครับให้มาที่มุลเลอร์ ลีออนกอริสกาครับเล่นกับมุลเลอร์ฮะปลายด้านขวาที่ทางด้านของคิมิช วันนี้คิมิชครับโดนโยกไปเล่นทางแบ็คขวาเหมือนเดิมนะฮะแทงมาที่นับบี้ นับบี้ครับไม่ผ่านอัลบ้านะฮะกรีซมันน์ยกเข้ากลางมาบุสเกตมงชงที่โซเลส ลาคิติกครับบุสเกต แฟรงกี้ด้านขวาเติมครับเซเมโด แฟรงกี้แทงมาที่เลโอเมสซี่ข้างในมีโซเลสนะฮะ เมสซี่ชะลอเกมนึงครับจะตัดเข้าในแต่ว่าบัวเต็งโอ้โหเอาได้ฟาวล์ลูกนี้ โอ้โหระยะอันตรายครับระยะนี้ แต่ว่ามุมมันยิงยากนิดนึงนะฮะมุมนี้ ดูครับว่าเมสซี่จะทำยังไงครับ เมสซี่วิ่งมาแล้วปั่นอู้เปิดไปเสาไกลนะกินมันมงชงมาไม่มีเลยวันนี้โอ้โห <coughs> ครับลูกตั้งเตะของทางฝั่งบาเยิร์น มิวนิกนะฮะ นอยเออร์ครับสาดยาวขึ้นมาแล้ว ยังเป็นบอลของบาร์ซ่านะฮะตอนนี้ เซเมโดมาเองครับ วันนี้นี่บาร์ซ่าเน้นขึ้นเกมนั้นกราบขวานะเซเมโดเปิดลูกนี้เข้ามาหน่อยไม่พลาดนะพวกนี้ ขวาบอลไปได้นะฮะ เอาเล่นสั้นครับโอ้โห เรื่องนี้กองเชียร์หวาดเสียวเลยนะฮะ เอาเป็นลูกทุ่มของบาร์ซ่านะฮะ เซเมโด เมสซี่ครับเล่นกับแฟรงกี้ เอาครับเปริสิตดักได้ครับมุลเลอร์ กอเรสกามาที่เดวิส กอเรสกาครับ ให้มาทางด้านของมุลเลอร์ฮะ มุลเลอร์เล่นกับเลวานย้อนขึ้นมาที่เตียโก้ครับด้านขวาเติมครับคิมิช แทงมาที่นับบี้ครับวิ่งแข่งกับอัลบ้านะฮะอัลบ้าเหลี่ยมยังดีกว่านะฮะ ปีเก้ กริสมัน โยกมาเอาครับหลุยส์โซเลส คือที่กริสมันเข้ากลางที่เมสซี่ครับ โซเลสเล่นกับเมสซี่ เอาทีนี้บาซ่ามาแล้วครับเมสซี่ โอ้โหไม่ผ่านบัวเต็งฮะ เตียโก้ครับ มาที่คิมิช นับบี้ ต้องย้อนคืนมาที่อาราบ้าก็สาดขึ้นหน้าเลวานมงชงมาที่โทมัสมุลเลอร์ฮะ เปลี่ยนแกนด้านซ้ายที่อีวานเปริสิตครับเลี้ยงจี้เข้ามาดวลกับเซเมโดโอ้โหยังเก่าเอาเซเมโด <coughs> เอาโซเลสให้มาที่กินส์มัน ยังไงครับ กินส์มันเลี้ยงจี้มาอาราบ้าไม่ลงฮะโอ้โห ยังเก่านะฮะอาราบ้า มุลเลอร์ครับ เล่นกับเตียโก้ครับ คิมิช มาที่เตียโก้ เลวันดอฟสกี้ครับมาที่มุลเลอร์ด้านขวาสุดนับบี้ฮะ นับบี้หยอดลูกนี้เข้ามาปีเก้โหม่งไม่ได้ก่อนนะตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกนะฮะ คู่นี้ครับยังเสมอกัน 0-0 อยู่นะฮะ แฟรงกี้เดยอง มาที่เซมิโด แฟรงกี้ เอาครับมาดูครับว่าครึ่งแรกกรรมการทดกี่นาทีนะฮะ ทด2 นาทีครับผม บูสเกต โดนแย่บอลไม่ได้ครับเปริซิต เอาลูกนี้เล่นยากครับบาซ่าได้บอลมา เซมิโดครับเรียบร้อยครับครึ่งแรกผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายครับ ระหว่างบาร์เซโลนากับบาเยิร์น มิวนิคครับครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 นะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะครับ ทั้งสองทีมครับยังไม่มีในงานการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมในครึ่งแรกทั้งหมดนะฮะ กูเนี้ยผมขอตัดคลิปแค่90นาทีนะถ้าเสมอก็ตัด90นาทีนะฮะ ยังไงก็ลุ้นกันอีกทีในแมตช์ที่แข่งจริงนะฮะ วันนี้ก็เป็นเรียกว่าชมแบบพอหอมปากหอมคอนะฮะ กอเลสกาครับ ให้มาที่เปริซิตเอากามาเลวาน เดวิสหักเข้าในครับเปิดลูกนี้โอ้โหมันลึกไปหน่อยครับนาบี้ตามมาเก็บบอลไม่ได้นะฮะ บอลมันแรงครับตรงนี้ เทอร์สเตเกนครับ บอลเพื่อนดันขึ้นเลยนะว่าตอนนี้โอ้โหต้องเอาประตูนะครับบาซ่านะ เหมือนครึ่งแรกครับภาพรวมนะฮะเป็นทางบาร์ซ่าที่ คุมเกมได้ดีกว่านะฮะ แฟรงกี้เดยอง ที่เมสซี่ เอ้าทำบอลออกไปเองครับเนี่ยเมสซี่ กอเลสกาครับหาที่เดวิส ไหลเข้ากลางมาที่มุลเลอร์ครับ กอเลสกา มุลเลอร์ ยกมาด้านขวาที่นับบี้บอลลงครับแต่ว่ายังไม่ออกนะฮะ เตียโก้ ฝากกลางที่มุลเลอร์ มีตัวสอดแล้วฮะเลวานเล่นกับมุลเลอร์ มุลเลอร์ด้านขวาที่นับบี้นับบี้จะเปิดแต่ติดอาบ้านะฮะ เอากับกินส์มันเข้าไม่ถึงบอลนะ ได้ฟาวครับจังหวะนี้ เกมนี้ยังเหนื่อยนะฮะ คู่นี้ ลองเล่ครับสาดยาวเลยนะครับ ลีวิสอยู่ที่บอลครับคืนตั้งมาตั้งใหม่ที่นอยเออร์เลยฮะ นอยเออร์ก็เปิดเข้ากลางมาที่กอเลสกา เตียโก้คันตาล่าครับ กอเลสกา ด้านซ้ายที่เปริซิตกระชากนี่เข้าเหลี่ยมเซเมโดนะฮะ เซเมโดครับคืนมาที่สเตอร์เกนเลยฮะ สเตอร์เกน โยกลูกนี้มาที่ปีเก้แต่ว่าปีเก้ยังได้ครับมาครับเมสซี่จังหวะนี้ย้อนมาที่ปีเก้ครับ แต่บาซ่าก็ไม่รีบนะฮะ เน้นเคาะบอลไปเรื่อยครับบาซ่า โซเลสครับเดยองมาที่ราคิติก เดยองมูนิโคลิสกาจิ้มบอลมาได้ครับ นับบี้คืนมาที่เตียโก้ครับ คิมมิชย้อนมาเตียโก้ไหลเข้ากลางมาที่มุลเลอร์ฮะ โกเลสกา มุลเลอร์ครับ มาที่เตียโก้ มาเองครับเตียโก้จะโยกออกขวาลาคิติกไม่หลงฮะกินส์มันเล่นกับลาคิติก ยังได้ครับบาซ่าลาคิติกมาให้มาที่กินส์มันกินส์มันมีพื้นที่นะครับ ในกรอบเขตโทษมีเมสซี่ซัวเรสนะฮะเปิดเข้ามาเสาไกลเมสซี่โมงโอ้ย ลูกนี้มันบางไปหน่อยนะโอ้บาซ่าเกือบขึ้นนำครับ นะครับขึ้นคนเดียวเลยครับเมสซี่ โอ้เกือบไปครับจังหวะนี้ เอาละครับตอนนี้ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง20นาทีแล้วนะฮะ เอาแฟรงกี้เดยองครับโดนถอดออกนะฮะแล้วก็ส่งทางอัตูเมโลลงมานะฮะ กอเลสกา มาที่มุลเลอร์ ครับเล่นกับเลวานดอฟสกี้ คิมิช จะเปิดลูกนี้แต่ลองเล่ครับยังหม่งไม่ได้ฮะ ลาคิติกครับ ตูเมโลครับลงมาใหม่ครับยังแรงนะฮะ บุสเกตมากินสมันด้านซ้ายเติมครับอาบ้า เปิดมาที่โซเลส เข้ากลางมากินสมันจะขึงบัวเต็งครับโอ้โห วันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับสำหรับบัวเต็ง ตอนครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังนะฮะผมขออนุญาตตัดคลิป90นาทีนะฮะ ในกรณีถ้าออกเสมอนะฮะ ส่วนคุยขันจริงเป็นไงเพื่อนเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะถือว่าแมตช์นี้ถือว่าเป็นการ ชิมลางครับชิมลาง มีการเปลี่ยนตัวนะฮะบาซ่าครับ อีวานลาคิติกโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางด้านอาตูโรวิดอลลงมานะฮะ คิมิชฟุตบอลนัดนี้ครับแมตช์เดียวรู้เรื่องเลยนะฮะแมตช์เดียวจบครับ บาเยิร์นยังได้ทุ่มนะฮะเลวานครับ ทุ่มมาที่ทางด้านของคิมิช เลวานครับแทงมาเอาครับเตียโก้คืนเลวานเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหมุลเลอร์เกือบได้ซัดนะแม่ นี่ครับมุลเลอร์เสียดายเลยนะฮะ เลวานเปิดเข้ามาครับ โอ้ได้ยิงนะแต่ว่ายิงไม่ดีนะ ยังดีที่มีกองหลังของบาร์ซ่าเข้าถึงตัวเร็วนะทำให้ทางด้านของมุลเลอร์นี่ยิงไม่ถนัดนะฮะ ปิเก้ เอาปิเก้ทำอะไรครับโอ้ย เอาบ้าครับ เมสซี่ คือที่ปิเก้ครับปิเก้วางยาวเลยฮะ เอาตรงนี้ช่วงท้ายเกมมาเป็นทางฝั่งบาเยิร์นนะฮะ เดวิสกระชากครับเดวิสมาเองไม่ได้บูสเกตมาที่ปีเก้ครับ ปีเก้สาดขึ้นหน้านะลูกนี้ เอามูลเลอร์ นาบีสัตว์ไหมลูกนี้ยังไม่กดเข้าซ้ายใช้ตัวบังฮะโดนลุมสองนาบีเอามาได้เฉย ช่วงท้ายเกมกรรมการทด3 นาทีนะโอ้โหนาบีแม่เอายังได้ครับบาเยิร์น คิมิช โดนบูสเกตครับยังบอลมาได้ คู่นี้น่าจะเสมอนะฮะส่วนคู่แข่งขันจริงเป็นไงเดี๋ยวติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เปิดตรงนี้มาครับอาราบ้าครับ เรียบร้อยครับคู่นี้เสมอกันไป0-0ครับผมขออนุญาตตัดคลิปแค่90 นาทีนะฮะ เดี๋ยวรับชมกันทีนึงว่าของจริงจะเป็นยังไงครับผมวันนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ